จานนี้จะเป็นเต้าเจี้ยวหลนเจนะ วิธีการทำง่ายมากๆ เพราะว่าวันนี้ขี้เกียจ ก็เริ่มต้นกบก็จะเอาเต้าหู้ขาวหนึ่งแผ่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ตะไคร้ให้เอาแกนในนะ ให้อ่อนๆเลย หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่เครื่องปั่นนะคะ แล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวไป กบใส่ไปทั้งหมดประมาณ แปด ช้อนโต๊ะนะ แล้วก็กะทินะคะ กล่อง สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรเนี่ย กบใช้ครึ่งกล่อง รินลงไป ปั่นรวมกันให้ละเอียดเลยนะ นะ แล้วเราก็ตั้งกระทะ เราตั้งกระทะเสร็จ ก็เอาเจ้าเต้าหู้ที่เราปั่นได้เนี่ยนะคะ ลงไปนะ ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำมะขามเปียก คน คน คนชิมรสให้ชอบใจ พอชอบใจเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะใส่ใบมะกรูดฉีกนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้านะ ลักษณะของเต้าเจี้ยวหลวนจะไม่เผ็ดนะคะ ไม่เผ็ดจัดนะ มีรส มีความหอมนะ เน้นนะคะ มันจะต้องออกสามรสนะ เค็มนำนะคะ แล้วก็เปรี้ยวหวานตาม แล้วต้องจุดประเด็นสำคัญมันต้องหอมเต้าเจี้ยว มันถึงเรียกว่าเต้าเจี้ยวหลวนนะ ขั้นตอนการชิม ถ้าเป็นแม่จะชอบมากเลย กินกับขมิ้นขาวอืมอืมรสชาติเขาเนี่ยอันดับแรกสำคัญที่สุด เราได้กลิ่นขมิ้นขาวขึ้นมา แต่อันดับแรกสำคัญที่สุดเวลาชิมตัวนี้เนี่ย จะต้องมีได้กลิ่นเต้าเจี้ยวก่อน เนื้อเนี่ยจะเนียนกริบเลย พอกบใช้ปั่นเอานะคะ มีความนุ่ม มีความฟูๆนิดนึง อยู่ในสัมผัสนะ แล้วก็จะมีเปรี้ยวหวานตาม เนี่ย ทานกับพวกผักเยอะๆ สุขภาพแข็งแรง ทำง่ายๆนะ อาหารเจ เราสามารถทำได้เองที่บ้าน กินเจไม่จำเจจ้า